สวัสดีครับ สวัสดีลูกค้าทุกท่านนะครับ ก็กลับมาพบกับผมนะครับก๊อฟฟอร์ดนะครับจากช่อง channel YouTube นะฮะก๊อฟโปรโมชั่นฟอร์ดนะครับวันนี้นะครับก๊อฟอยู่ที่ฟอร์ดพระประแดงนะครับ เดี๋ยววันนี้นะครับก๊อฟมีรีวิวรถนะครับหล่อๆให้ชมกันนะครับ ก็ เป็นสไตล์การตกแต่งที่ ออกแนวออฟโรดนะครับแล้วก็ใช้งานได้ในทุกสถานการณ์นะครับ ก็ยังไงนะครับก่อนไปรับชมนะครับ ฝากกดไลค์นะครับ กดแชร์ กดติดตามและเปิดกระดิ่งแจ้งเตือนที่ช่อง channel YouTube กับด้วยนะครับ ซื้อ Ford อย่าลืมนึกถึงก๊อฟนะเบอร์โทร ID ไลน์ก็ขึ้นมาให้แล้วนะครับ ก็นี่เลยนะ เดี๋ยวเรามาชมกันพระเอกของเรานะครับ ท่านใดนะครับ รับชมคลิปนี้เป็นคลิปแรกนะครับก๊อฟก็รบกวนนะครับ เข้าไป เปิดกระดิ่งเนาะที่ช่อง channel YouTube กับด้วยนะครับ แล้วก็ฝากช่องทาง TikTok นะครับ แล้วก็เพจกอล์ฟฟอร์ดด้วยนะ วันนี้นะครับรถที่ก๊อฟมารีวิวให้ชมกันนะครับ เป็น Next Gen Ford Ranger XLS ครับ ก็ต้องเป็นบอกก่อนเลยนะครับ เป็น 4 ประตูยกสูงเกียร์ออโต้นะครับ ตัวนี้เครื่องยนต์ดีเซล 2.0 ลิตรนะครับ เป็นตัว single turbo นะครับ เป็นเกียร์อัตโนมัติ 6 speed นะครับ แรงม้าสูงสุด 170 แรงม้านะฮะ แรงบิด 405 นิวตันเมตร ราคาจัดจำหน่ายปี 67 เนี่ยนะครับ ก็ 889,000 บาทนะครับ ไม่มีสีพิเศษนะฮะ ราคาเท่ากันทุกสี วันนี้รถที่เรามารีวิวเป็นสีเทานะครับเดี๋ยวพาไปชมนะครับ วันนี้เป็นไงชุดแต่งข้างหน้านะครับ ชุดแต่งวิกเตอร์ เนาะ ก็มาดูกันเลยนะครับ ชุดแต่งวิกเตอร์หลาย ๆ ท่านก็อาจจะเห็นกันไปหลายคลิปแล้วนะครับ แต่บางท่านเนี่ย ที่เพิ่งดูหรือเพิ่งมาสนใจฟอร์ดนะครับ ก็แจ้งเลยนะครับ ชุดแต่งวิกเตอร์มันจะประกอบไปด้วยกระจังหน้า นะครับ ตัวครอบนะครับ ตัวกันชนเนาะแล้วก็คิ้วล้อนะครับ3ชิ้นนะฮะสำหรับตัวนี้นะ แล้วบางคนบอกว่า เฮ้ยก๊อฟพี่ต้องการใส่แต่คิ้วล้อกับตัวชายกันชนได้ไหมกระจังหน้าเป็น FORD ได้ไหมหรือกระจังหน้าเดิมได้ไหมได้นะครับ แต่อันนี้ก็จะเป็นชุดเต็มเซตของเขาเลยนะครับ ก็นี่เลยนะครับ กระจังหน้าวิกเตอร์นะครับ ก็จะมีดีไซน์ใหญ่นะครับ แล้วก็ดูเป็นแบบสไตล์อเมริกัน นะครับนี่ ใส่ได้กับรถรุ่นที่มีกล้องหน้าก็ใส่ได้นะครับ เพราะว่าเขามีตัวฐานกล้องมารองรับอยู่แล้วนะ ไฟ LED 3 จุดนะครับ ที่ด้านบนกระจังมีนะครับ แล้วก็จะมีไฟ LED นะครับนี่ที่ตัว ซ้ายและขวาของตัวกระจังนะครับ เป็น LED คู่สีขาวแบบนี้นะฮะ ต่อมาก็ดูนะครับนี่เลย นะครับด้านหน้านะครับ เป็นตัวครอบนะครับ บางคนเรียกสเกิร์ตหน้านะครับ หรือว่าใช้ครอบทับกับตัวหน้าเดิมนั่นเองนะครับนี่ครับก็ สวยงาม นะฮะ ตัวชายนะครับชายกันชนเนี่ยนะครับ สามารถเลือกสีได้นะ แต่อันนี้ก็เป็นแบบสีพื้นฐานของเขานะฮะ ก็เถิบมานะครับที่ ลูกค้าเลือกติดตั้งอีกหนึ่งชิ้นนะครับก็จะเป็นตัวครอบไฟนะครับครอบไฟหน้าตัวนี้ก็เป็นสีดำด้านนะครับทำให้ดวงไฟดูคมดูเข้มนะครับไฟหน้าเป็น LED Multi Reflector นะครับมีไฟวิ่งกลางวันเป็น LED ไฟตัดหมอกนะครับติดตั้งมาจากโรงงานนะครับสำหรับรถรุ่นนี้นะครับจะมีตัวเพิ่มมุมลำแสงตอนเลี้ยวอยู่ที่ไฟตัดหมอกนะครับหมุนพวงมาลัยไปด้านไหนไฟตัดหมอกก็จะติดนะครับเป็นแบบอัตโนมัติเลยนะครับเพื่อเพิ่มทัศนวิสัยในการขับขี่ที่เราแบบ เลี้ยวหรือเรายูเทิร์นในตอนกลางคืนเนี่ยตัวนี้ก็ช่วยได้นะครับ ไฟหน้าเปิดปิดเป็นอัตโนมัติอยู่แล้วนะครับสำหรับตัว XLS นะเนี่ยมาดูอีกชิ้นหนึ่งนะครับของตัวชุดแต่ง Victor นะครับก็จะเป็นคิ้วล้อนะครับที่มีขนาดใหญ่นะครับแล้วก็ดีไซน์ที่เป็นแบบ ออฟโรดมากนะครับสำหรับตัวนี้เนาะก็รองรับแบบพวกใส่ล้อใหญ่ๆได้เลย นะฮะ ก็เถิบมานะครับที่ตัวล้อ นะครับล้อตัวนี้ก็ เป็นของเกซี่นะครับ บางคนเรียกกาซี่เกซี่อะไรก็ตามนะครับแต่เป็นลายเนี่ยนะครับลายนี้ที่ส่วนใหญ่บางคนเรียกก็มาเวล เนาะนะครับเดี๋ยวนี้ แม็กเนี่ยสำหรับผมนะ มันเหมือนกันหมดเลย มันต่างกันที่โลโก้ตรงกลางแล้วนะครับใช่ไหมเพราะว่าแม็กเนี่ยหลายท่านก็จะเห็นนะครับแต่แต่ละแบรนด์นะครับ อาจจะมีบางแบรนด์ที่ ออฟเซตต่างกันนะครับแล้วก็มีหลายแบรนด์ที่เป็น ออฟเซตเดียวกัน นะครับก็คือขึ้นอยู่กับ แต่ละท่านนะครับชอบนะครับหรือว่าลองเช็คของดูก่อนได้ล้อแม็กไม่ตายตัวนะครับมีให้ลูกค้าทุกท่านได้เลือกได้เช็คอย่างลายเนี้ยนะครับคันนี้ใส่สีดำแต่ลายนี้มีหลายสีเลยดำแดงดำม่วงนะครับแล้วก็เป็นดำขีดเงินนะครับเยอะแยะมากมายเลยนะฮะก็ลองเช็คดูนะครับแต่วันนี้นะครับยางที่จับคู่ด้วยเนี่ยเป็นไส้หลุนนะครับก็เป็นยาง AT นะครับ ตัวนี้ก็อาจจะเป็นตัวเริ่มต้นนะครับของโปรโมชั่นที่ หลายๆคนนะครับเสนอเนาะให้ลูกค้านะครับเป็นตัวที่ใช้เปลี่ยนเอานะครับแต่ตัวนี้เป็นยาง AT นะก็วิ่งได้ ทุกสภาพถนนนะครับ เหมือนที่บอกครับแม็กกับยางเราคุยกันได้คันนี้ใส่18นะครับคันนี้ใส่แม็ก18นะ แก้มนะครับก็เทอร์โบนะฮะก็เป็นสัญลักษณ์ของตัวเกียร์6 speed นะครับแล้วก็เป็นครีบระบายความร้อนนะครับกระจกก็เป็นสีเดียวกับตัวรถนะครับตัวครอบนะมีไฟเลี้ยวนะครับแล้วคันนี้ติดตั้งราวหลังคาเพิ่มนะครับราวหลังคาตัวนี้ก็ติดเพื่อให้ดูสวยงามนะครับดูออฟโรดเนาะนะครับมากยิ่งขึ้นนะครับตัวนี้รับน้ำหนักบรรทุกไม่ได้นะครับเพราะว่าไม่ได้เจาะไม่ได้มีอะไรรับเลยเนาะนะครับเป็นการติด 3M แล้วก็ยิงซิลิโคนเข้าไปนะฮะอันนี้ก็เราก็แจ้งลูกค้าก่อนเลยนะครับกันศาสตร์นะครับคันนี้ใส่เป็นกันศาสตร์แต่งนะครับกันศาสตร์แต่งก็จะมีขนาดใหญ่นะครับ นี่สุดขอบประตูด้านบนสุดขอบด้านหลังทั้งหมดนะครับแล้วก็มีตัวหนังสือนะครับพวกนี้จะเป็นของแต่งถ้าเป็นของแท้มันทรงมันจะสลิมเนาะ นะครับฟิล์มเซรามิกเลือกความเข้มได้นะครับ เบ้ารองมือคันนี้ใส่เป็นสีดำด้านนะครับไม่ว่าลูกค้าจะใส่ดำด้านดำเงาใส่แบบฟิล์มหรืออะไรก็ตามนะครับการใส่เบ้ารองมือเนี่ยดีกว่าไม่ใส่แน่นอนนะครับมันป้องกันเรื่องของรอยขีดข่วนนะครับได้เป็นอย่างดีเลยนะฮะถ้าเราไม่ใส่เนี่ยในรูพวกนี้นะ เป็นริ้วรอยหมดแหละเราลองไปเดินดูนะรถใครไม่ใส่อะดูแลรักษายังไงก็เป็น นะครับใส่ไปแล้วมีประโยชน์นะครับมือเปิดเป็นสีเดียวกับตัวรถนะครับแล้วก็บันไดสำหรับรุ่น XLS ก็จะเป็นบันไดสีดำนะครับเดี๋ยวก็ไปดูทรงข้างๆนะ นี่นะครับคันนี้ใส่ครอบฝาถังนะครับเป็นสีดำด้านนะมันก็จะรับกับครอบไฟหน้าเบ้ารองนะครับได้เป็นอย่างดีเลยคันนี้ก็ใส่ครอบไฟท้ายด้วยก็แมทกันอย่างลงตัวนะครับพวกชุดครอบเนาะ ใส่ roll bar นะครับ roll bar เหล็กขายาวของ Outlander นะครับและคันนี้ยังใส่ถาดขนสัมภาระเข้าไปด้วยนี่นะครับ ตัวเนี้ยเนี่ยนะครับส่วนใหญ่ที่เราเห็นเนี่ยที่เราใส่นะครับ มันจะมีตัวล็อกใช่ไหม เห็นไหมครับมีขาเนี่ยนะ ตอนเราพวกใส่ถาดสัมภาระเนี่ยนะครับมันก็จะรับได้เลยเห็นไหมไม่ต้องเจาะ นะครับลูกค้าบางคนเนี่ยถ้าใส่เท่ นะเราเลือกทรงไหนก็ได้ถูกไหมเพราะมันเจาะได้นะครับไม่รับน้ำหนักมันก็ได้แต่ถ้าเกิดเรามีการรับน้ำหนักบรรทุกมีโหลดที่จะกดลงไปนะครับก็เลือกรุ่นที่ไม่ต้องเจาะจะดีที่สุดพวกนี้มีขารองรับนะครับมันก็จะรับน้ำหนักได้ นะฮะแล้วก็ป้องกันเรื่องของสนิมได้นะครับเพราะบางรุ่นเนี่ยมันมีตัวรองรับปุ๊บเราก็ต้องเจาะกับเหล็กตัวนี้เข้าไปแล้วก็ร้อยเอาไว้นะครับก็แล้วแต่ลูกค้านะแต่อันนี้ก็แจ้งไว้ก่อนนะครับว่าอย่างเงี้ยตรงรุ่นอย่างเงี้ยดีเลยนะครับบันไดเหยียบขึ้นท้ายกระบะมีนะครับ ครอบไฟท้ายเป็นสีดำด้านนะครับโคมไฟท้ายเป็นโคมแดงแบบนี้เนาะ ฝาท้ายนะครับมีไฟเบรกดวงที่3 XLS นะครับก็จะมีกล้องฝั่งที่โลโก้เป็นอุปกรณ์มาตรฐานนะครับเรื่องของความปลอดภัยตอนถอยนะเรามีภาพให้เห็นเลยนะครับออกจอกลาง ชายกันชนนะครับกันชนท้ายมีมานะชายกันชนก็เป็น สีเดียวกับตัวรถนะครับ สวยงามนะครับ ดูแบบ ออฟโรดเนาะใช่ไหมส่วนใหญ่เราจะเห็นเนี่ยใส่ roll bar เหล็กแต่ไม่ใส่ถาดใช่ไหมครับตอนเราใส่ถาดเข้ามาปุ๊บเนี่ยรถเนี่ยครับมันให้แบบอารมณ์แบบออฟโรดมากขึ้นนะครับแล้วมันไปรับกับตัว ราวหลังคาได้เป็นอย่างดีเลยนะครับก็ยังไงนะครับลูกค้าท่านใดสนใจนะครับสามารถส่งรูปและคลิปนี้มาได้นะครับก็ แต่งได้กับทุกรุ่น นะครับการตกแต่งเนี่ยได้กับ4ประตูทุกรุ่นนะครับหรือบางคนบอกว่าก๊อฟพี่ออก cab แต่พี่อยากใส่ roll bar ใส่อะไรอย่างนี้ก็ได้นะฮะ นะครับยังไงก็ฝากไว้ด้วยนะครับ ฝากลูกค้าทุกท่านนะครับกดไลค์นะครับกดแชร์กดติดตามและเปิดกระดิ่งแจ้งเตือนที่ช่อง Channel YouTube กับด้วยนะครับซื้อ Ford อย่าลืมนึกถึงกอล์ฟนะเบอร์โทร ID ไลน์กับขึ้นมาให้แล้วนะครับคลิปนี้ผิดพลาดตกหล่นประการใดก็ต้องกราบขออภัยด้วยนะครับพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ